ในวันที่ 28 กันยายน และวันที่ 30 กันยายน 2554 พระท่านสมณโพธิรักษ์พร้อมท่านปัจฉาก็ได้เดินดูบรรยากาศของเทศกาลกินเจที่ร้านอุทยานบุญนิยมและสหกรณ์บุญนิยมค่ะ นอกจากนี้แล้วพ่อท่านก็ยังได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเทศกาลกินเจในปีนี้ด้วยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะคะ
ก็มาเห็นเทศกาลเจที่นี่แล้วก็โอ้ มันทำให้รู้สึกว่าความหวังของ สังคมความหวังของโลกเนี่ยมันมีความหวังเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่า ดูแล้วคนมันเกิด ปัญญา เกิดความรู้ความเข้าใจว่าสิ่งที่ควรคืออะไร เข้ามานิยมชมชื่นที่จะกินเจหรือว่าจะกินอาหารที่มันไม่มีเนื้อสัตว์ขึ้นมาเรื่อยๆนี่ก็เป็นความก้าวหน้าเป็นปัญญาของคนอย่างแท้จริง เพราะว่าเรื่องอาหารเจหรืออาหารมังสวิรัติเนี่ยมันเป็นอาหารที่มันเป็นอาหารเศรษฐกิจ เป็นอาหารเศรษฐกิจที่มีคุณประโยชน์ทั้งทางด้าน กายภาพ สุขภาพ และก็มีประโยชน์ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและวิญญาณ มัน มีประโยชน์เนี่ยสี่ประเด็นใหญ่ๆเนี่ยทั้งกายภาพสุขภาพ ร่างกายก็ดีขึ้น ร่างกายมันถูกต้องกับอาหาร ผักพืชเป็นอาหารของมนุษยชาติ เพราะฉะนั้นมันก็ถูกต้องของกายภาพ เพราะเมื่อมีถูกต้องกับกายภาพแล้วสุขภาพมันก็ดี สังขารร่างกายความเจ็บไข้ได้ป่วยน้อยลงแข็งแรง เศรษฐกิจก็ดีเพราะว่ามันถูก การลงทุนไปทำเนื้อสัตว์นะมันแพงกันตั้ง9ต่อ 9 เท่า กว่าจะได้เนื้อสัตว์มากิโลหนึ่งต้องลงทุนพืชไปอีก9กิโล อย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันเสีย เวลา อาหารเนื้อสัตว์มันอาหาร second hand มันกินสันชั้นอาหารชั้นสองพืชนี่มันอาหารชั้นหนึ่ง ทางด้านเศรษฐกิจก็ดีทางด้านจิตวิญญาณโดยตรง มันเป็นบาปนะมันเป็นบาปมันเป็นพิษเป็นภัยทางจิตวิญญาณ อำมหิตโหดร้ายก็ทั้งนั้นเลยเป็นบาปก็เป็นบาปนะ โดยเฉพาะติดยึด กิเลส นี่ต่างๆนานา เพราะในความเจริญอันนี้ที่อาตมามองเห็นว่าคนเรามีปัญญาแม้จะยังไม่เข้าใจละเอียดละออก็ตามแต่ว่าเริ่มต้นเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนพฤติกรรมมาแล้วก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆจะทำให้สังคมประเทศชาติมันดีขึ้นเรื่อยๆเห็นขึ้นเห็นว่าไม่โอ้โหมาคนมากมาย นิยมชมชอบอะไรมากขึ้นพวกเราก็ ดีนะพวกเราก็แหมแข็งแรงกระปี้กระเป๋าขนขวายกันแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆดีมากทั้งสองด้านทั้งผู้ให้และผู้รับ